ครับสวัสดีครับ โอ้ เขาย้ายรถเข้าบ้านหมดแล้ว งานเสร็จยังหรือว่ายังไม่เสร็จ ครับผม เสร็จเสร็จหรือว่ายังไม่เสร็จหรือว่าเจอฝนถล่ม หรือเข้าบ้านก่อน เจ้า เงินล้านเจ้าเงินล้านเจ้าเงินล้านอยู่บ้านแล้วครับ แล้วคันนี้ ไปแข่งที่ชลบุรี มา มาแล้ว อ่ะ อ่ะ เจ้าสามใบปัด ไม่สบาย หรือวิจัย
เออนั่นแหละนั่นแหละเสียงเสียงเนี่ยขึ้นเออนั่นแหละ
หรือวิจัยหรือวิจัย
นั่น
นี่ หรือครับหรือ เผื่อวิจัยดู
ใจอะไร
มันเป็นอะไรทำไมถึงมันแก๊กๆเหมือนกับคนเคาะกุญแจ นี่รื้อออกมานี่ <laughs> โอ้นี่ผมรู้แล้วว่าใครคอมเมนต์ด่าผมเนี่ย <laughs> เนี่ยคนนี้เลยชอบด่าผมเนี่ย คอมเมนต์ด่าผมเนี่ย ผมทำอะไรผิดผมก็ขอโทษด้วยจันช
ไม่ดูหนังไงมูหาลัยเด็กโข่ง เขาจะทำหนังออกจะดัง
<laughs>
แข่งจริง
โอ้แต่ผมทำอะไรผิดผมขอโทษด้วยจันชู ไม่น่าเลยเนาะ
ไอ้
<laughs> นี่อีกแล้ว
ได้เป็นแนวเลย
อีกแล้ว เนี่ยชอบไอ้ชอบแต่พูดชอบแต่ให้หัวเราะเขาก็
เราไอ้
นั่นอีกแหละ
ดีไอ้หมุนล้อหน่อย
อีกหน่อยแล้วอีกหน่อย
หมุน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 ถอยหมุนถอยเลย
อ้าว หรือออกมา
เอาเอาสู่หกออกก่อน
ไอ้ นี่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะอีกด้านหนึ่ง เออ
มาเลยมาเลย อู้
อ๋อน้ำน้ำน้ำ
ชูตดทำไมอ่ะ
ไม่
<laughs>
พอแล้ว
เสียงอะไรไม่รู้
โอ้ มันไม่ออกเลยบ่
ปั๊มลมไง เสียงปั๊มลมไงมันดูดลมมา
นี่
อืม
ถ้ามันไปหน้ามันได้โรค
ไหนนะครับ
หรือออกมาแล้ว
เหวี่ยงยังเบลอล่าเลยเนี่ยเขาเหวี่ยง ใหญ่ตรงไหนวะ
เราอยากพูดกับเขาอีกนะ
แป๊ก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 
พี่ให้มันพูดบ้างเถอะ
เครื่องใหญ่มันทำยากไหมไม่ยากหรอกแค่มันใหญ่เฉยหนัก
มันยกอะไรยากนะพี่นะ
มันเบื่อมันเบื่อไอ้ตรงนี้แม่งหนัก
อ่ะนี่ครับ ก็ ไม่รู้ว่างานเสร็จหรือฝนถล่มครับ กลับเข้าบ้านแล้วเจ้าเงินล้าน ฝนก็มาดีจริงๆนี่ก็จะทำท่าจะมาอีกแล้ว ฝนนี่ มืดตึ๊บมาเลย โอ้ดูสิ เทเลอร์ นี่ถ้าเอาจอบมาขูดขูดกวาดก็สะอาดแหละ จอดครับ เข้าจอดแล้วฝนถล่ม เจ้าสามใบปัดก็ หรือ วิจัยดูครับว่ามันเสียงอะไรแก๊ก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  เสียงมันแบบแก๊ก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  ไม่รู้มันเกิดสาเหตุเพราะอะไร
ไอ้ไอ้ซูมเมื่อกี้เขียนไปเลยไอ้ที่หกอ่ะ ที่เอาไปลงเมื่อกี้ ซูมหก
ถ่ายแต่ข้างหลังรถก็ไม่ได้นะ ถ้าเดินไปถ่ายข้างหน้าพอว่าหน่อย
เอาไปกินเลย
อืมอยู่ใต้เสือ
นี่ผมเห็นแล้ว
อืมเขาก็เจอกันอยู่กับผมตลอดเลย ว่าแล้วมันไม่ออกเลยทีนี้มันออกแล้ว
นะครับ ทหาร ทหารเขามาซ้อมแถวไหนก็ไม่รู้ ลากกันไปเป็นแถวเลย
เบียร์ได้เบียร์ตรงที่มันวิ่งอ่ะ เดี๋ยวมันนิ่มหน่อย มันโดนพวกนี้แหละตกแข็งมันโดนตีมันยับมันเย็นเลย มันจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแหละปกติก็จะมีไอ้แผ่นเหล็กแบนๆอ่ะ ปะเป็นวงแล้วก็ตี
อืม
มันจะขึ้นพร้อมกัน มันมันแตก
อืม
มันเย็นแล้วแตก
แตก
อืม มันไม่ขึ้นเหรอ
เคาะลงหน่อยไหมพี่
โอ้ยเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยเคาะลง
เดี๋ยวผมจะไปช่วยตีให้มันขยับที่หน่อย
นี่เขาไว้ทำอะไร
เงินล้าน เงินหมื่น เงินแสน โอ้ ดูสิครับน้ำสระตัวนี้ ขึ้นเกือบจะได้ไหลออกแล้ว ตกดีจริงๆเดี๋ยวก็มาอีกแล้วเกือบถึงเวลาฝนจะมาอีกแล้ว ดูบนฟ้า เมื่อมองฟ้า แหม ก็เห็นแต่เมฆฝน คิดมาอุราช้ำหนัก <coughs> ไป เราเป็นเขยถูกแม่ชังดังเป็นควาย แม่ยายเราเช้าเมาเย็นเมาอกเอย กลับมาแล้วปึงกีกระเบน ยกใส่รถขึ้นมาแล้ว ครับสวัสดีครับ